Dragon and Slayer have appeared.
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Slayer has been defeated.
Double kill. Triple kill.
Nice assist. Nice assisting.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Enemy has been defeated. Double.
แม้ข้าจะดูบ้า
An ally has been defeated.
คลั่งแต่ข้า
An enemy has been defeated.
Nice assisting.
Your tower has been destroyed.
Nice assist. Have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated. Enemy ultimate. You have defeated an enemy.
ระวังเขาของข้าให้ดี
Double kill. Triple kill.
ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะ แอดมินเปิ้ลในช่อง เอ็น พี Game Caster นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่น ในตัวที่มีชื่อว่า Toro อาร์ โอ วี นะครับเป็นฮีโร่ที่ปรับใหม่นะครับ รู้สึกว่าจะค่อนข้างโหดนะครับ ปรับใหม่ skill สองแล้วก็ skill สามนะครับสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ เอ่อเหมือนแต่ก่อนก็คือ ถ้าใช้ skill สองตัวรู้จะไม่สามารถเคลื่อนที่หรือว่าใช้ skill อื่นได้นะครับแต่ว่า อันนี้ปรับใหม่นะครับถ้าใช้ skill สองโดน creep นะครับ ก็จะทำการดูด creep เข้ามาหาตัวเองนะครับส่วนถ้าโดนศัตรูนะครับ ก็จะสามารถใช้ skill หนึ่งต่อได้เลยนะครับโอเคส่วน skill สามจะเป็น ถ้า skill เก่าจะเป็นการที่ยังไงไหม ประมาณนี้นะ skill หนึ่งกับ skill สองนะครับ skill ulti นะพูดถึง ulti ใหม่นะครับก็คือ ถ้าใช้ ulti นะครับเราจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับแล้วก็โตโร่จะ ulti อยู่กับที่นะครับ แต่ skill ใหม่ก็คือการสามารถ ulti แล้วก็เลือก กดบังคับทิศทางนะครับสามารถให้โตโร่ไปในทิศทางที่เรากำหนดได้นะครับ แล้วก็ จังหวะสุดท้ายนะครับที่ทุบพื้นนะจะทำการยกศัตรูขึ้นสูงนะครับสูงขึ้นนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าลอยนานขึ้นนะครับโอเค จะเป็นฝันร้ายของ carry นะครับตัวนี้ <laughs> รู้สึกว่า อาร์ โอ วี กำลังจะปรับอ่าฮีโร่ support นะครับเทนโตโร่นะครับแล้วก็พวก ฮีโร่ที่เอาไว้เล่น support นะค่อนข้าง น่าจะปรับขึ้นมาให้เล่นง่ายกว่าเดิมนะครับ เนื่องด้วยว่าแต่แต่ก่อนเนี่ยคนไม่ค่อยชอบเล่น support พวก support พวกแทงนะเนื่องด้วยว่ามันเบานะครับ แต่ว่ารู้สึกเป็น อาร์ วี จะปรับเพื่อให้ทุกคนได้เล่น เต็มที่นะครับโอเคจังหวะนี้ขอบวกกันแล้วกันเก็บหนึ่งแล้วก็เก็บสองเป็นของ carry ทีมเราแล้วก็ทุบพื้นไปหนึ่งทีโอเคประมาณนี้นะครับจะยกศัตรูลอยขึ้นสูงนะครับ skill สองแล้วก็ skill หนึ่งต่อได้เลยนะโอเค triple kill นะเป็นของ carry ทีมเรานะครับตามมาครับตามมาน้อง skill หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งโอเคประมาณนี้นะ combo ง่ายๆนะครับ แล้วก็ skill สองก็จะได้เกาะเหมือนเดิมนะครับแล้วแล้วก็รู้สึกเหมือนจะปรับการโจมตีให้เร็วขึ้นหรือเปล่านะ การโจมตีธรรมดาจะตีเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าออกจากสถานการณ์ต่อสู้นะครับ โตโร่ก็จะ ได้เลือดคืนนะครับจากขีดด้านล่างนะมันจะมีขีดสีส้มด้านล่างนะครับ เราก็จะได้เลือดคืนนะครับ อยู่ตอนนี้กลางเหมือนจะมีประเด็นนะเดี๋ยวเราไปช่วยกลางแป๊บนะครับ บนมีเพื่อนนะครับแล้วก็ ไม่เป็นไรโอเค สลับเลนนะจังหวะนี้ศัตรูเอาอบิซอนอบิซอดากอนนะพุ่งหนึ่งทีแล้วก็ ทุบรัดหน้านะจังหวะนี้ ยกขึ้นนะแต่ skill เรารี cooldown โอ้โหไม่ทันนะครับ flicker ก็ไม่มีอีกครั้งเดียว หนึ่งทีนะครับรอดไปได้ไงไม่รู้นะกระต่ายนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเราเอา ป้อมบนให้ได้ก่อนแล้วกันนะครับ ศัตรูมาแบบนี้พี่ดึงโดนแล้วก็ โอเคยกโดนเหลือสองตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวปล่อยไปก่อนนะ อืมโดนสตัน ตีตีตี ตึงโอเค ยังเบ่งแรงเหมือนเดิมโอเคศัตรูมีสามตัวจังหวะนี้เดี๋ยวขอล้างก่อนล้างให้ตัวเองนะครับ เรา skill หนึ่งมานะครับแล้วก็จะเข้านะครับ ดูดแล้วก็ พุ่ง ulti โอเคเก็บหนึ่งเก็บสองนะครับแล้วก็ตัวสุดท้าย เก็บไม่ได้นะครับ มีอมตะนะครับอาญานะครับเก็บไม่ได้หนึ่งตัวนะ เก็บเลือดแล้วก็เลือดเราก็จะขึ้นมานะสีส้มไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะครับ <coughs> แทบจะไม่ต้องกลับบ้านนะโตโร่แพทนี้ค่อนข้างดีนะครับ ยังไงป้อมนี้ได้ไหมอืมเลือดได้น้อยแบบนี้ชอบมากนะแต่ skill หนึ่งเรายังไม่มานะ อืมระเบิดแล้วก็ตีตีเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนไม่อยู่นะครับน่าจะไม่รอดนะจังหวะนี้ คิดว่า ไม่รอด <laughs> โอเคไม่มีเพื่อนนะ เดี๋ยวตัดมาต่อเลยแล้วกันนะครับผม กระต่ายมานี่ดิ ไม่โดนนะครับกระต่าย skill ยังล้างสถานะเหมือนเดิมนะครับโตโร่นะครับกด skill สองจะล้างสถานะนะครับ ดูดคลิปโอเค จน stun นะ ตอนนี้ยังไม่มีประเด็นนะครับ ยังไงอาญาเหรอทุบเลยแล้วกันจังหวะนี้แล้วก็ flicker โอเคยกเทลได้หนึ่งตัวตีตีอยู่เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ข้างหลังนะครับเราอยู่ข้างหน้าคนเดียว เอาสักตัวที่เพื่อน เพื่อนตามหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อนหายเพื่อนหายไปไหนหมดเพื่อนมาช้านะครับ <laughs> โอเคเพื่อนเก็บงานให้นะครับ กดแข็งศัตรูกดแข็งนะครับจังหวะนี้ ดึงแล้วก็ยกโอเคแล้วก็อีกหนึ่งตัว ดึงให้โดนอืมไม่โดนครับ ยังไง ไม่ได้เทลนะครับโอเค ไม่ได้กาลีนะครับพลาดนะครับเมื่อกี้ พิมพ์บอกสลับ ขออภัยนะครับลืมติดลืมปิดแจ้งเตือนของ ไอ จี นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปสลับกับแพนด้านะครับเดี๋ยวเราจะลงเลนล่างแล้วนะครับ แคลรี่ลืมไม่ได้ดูนะเมื่อกี้ไม่ได้บอกนะครับ ใบเฟิร์นนั่นเองนะ <laughs> ใบเฟิร์นขึ้นไปข้างบนนะ ยังไงบน สู้ได้ไหม โอเคแพนด้าเก็บศัตรูมาได้แล้วก็แพนด้าโดนกระต่ายเก็บนะครับข้างบน carry เรากับ carry ศัตรูนะยังไง carry เราโดน โดนเก็บไหมโอเค carry เราตายไป ดูคลิปเข้าหาตัวโอเค อืม ดูดเข้าหาตัว เดี๋ยวเราไปช่วยกลางแป๊บนะครับขอใช้อุปกรณ์เสริมแล้วกันตรงนี้แหละ โอเคเจอกาลีนะจังหวะนี้ skill หนึ่งไม่โดน ulti รัดหน้าแล้วก็ ตุ้มโอเคมันสามารถใช้ ulti แล้วก็ใช้ skill หนึ่งต่อเนื่องได้เลยนะครับ ปัง ยังไง
Super creep ถูกส่ง
เมดเราโดนเมดเราโดนจังหวะนี้ขอยกสักทียกหนึ่งทีแล้วก็ดูดแล้วก็ยก ยังไงตีธรรมดา skill ไม่มีแล้วนะตีธรรมดาอย่างเดียวตีโอเคเก็บหนึ่ง แล้วก็กระต่าย cooldown มาเรียบร้อยตึมโอเคประมาณนี้นะครับ เจออาญานะครับอาญาอยู่ล่างนะครับ กด skill สองดูดแล้วก็ตึมโอเค ต่อด้วยป้อมนะครับ เราอย่าเพิ่งไปฝืนเอาป้อมกลางนะเดี๋ยวเราเอาป้อมล่างก่อนนะเพื่อให้ได้พื้นที่ในการเล่นเยอะๆนะครับ ถ้าวันนี้เดี๋ยวเราไปยืนแทงป้อมให้เพื่อนเลยดีกว่านะ ตีตีโอเค อืมถ้าชนได้ไหมเนี่ยอืมศัตรูมานะครับไม่เอานะถอยกัน ศัตรูเห็นเรานะ คิวหนึ่ง ulti แล้วก็ ไม่ทันนะครับศัตรูมี flicker นะ เรายืนแบบให้ศัตรูกลัวนะครับอย่าไปกลัวศัตรูนะถ้าเล่นแทง ตายเยอะไม่เป็นไรขอแค่รับ damage ให้เพื่อนนะครับ เอาแพนด้าโดดทุบพื้น <laughs> ถอยแพนด้าถอย โอ้หนึ่งทีเออเพื่อน กด กดว่าจะกดลงกลุ่มแต่กดไม่โดนครับ เพื่อนเราค่อนข้างตามเกมช้านิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไป กันเลนบนแป๊บหนึ่ง ไม่เป็นไรมีป่าอยู่เลนบนนะครับ ต่อไปไปเจาะป้อมกลางนะครับโอเคป้อมกลางโดนเจาะเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็มีพื้นที่ในการเล่นเยอะเหมือนกันนะครับไม่แพ้ศัตรูนะ เมตตายไปโอเค ยังไงล่ะจังหวะนี้ skill หนึ่ง skill หนึ่งอีกหนึ่งรอบแล้วก็ทุบ flicker แล้วก็ ยกโอเคตายไป มันจะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าเดิมแล้วก็สามารถเล่นได้เยอะกว่าเดิมนะครับ combo ของโตโร่ เป็นตัวที่เป็นฝันร้ายของ carry เลยก็ว่าได้นะครับถ้าปรับปรับมาใหม่นะตอนนี้เดี๋ยวกันเพื่อนนะครับ ถ้าเราเอา carry เราเอาได้นะแต่เราขอกันเพื่อนก่อนแล้วกัน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
skill หนึ่งพุ่งไปสองแล้วก็กด skill หนึ่งอีกรอบโอเค carry ก็โดนพี่ เอ่อแพนด้าเก็บไปนะครับ เมื่อกี้ถ้าเราเอา carry เราก็น่าจะเอาได้นะแต่เราเลือกที่จะกันเพื่อนนะครับ เพราะไอ้ตัวนั้นค่อนข้างน่ารำคาญนะมันดูดเลือดนะครับ <coughs> จังหวะนี้ ulti แล้วก็ ยกหนึ่งทีกด skill สองโอเคระเบิดมาได้ ตุ้ม ตุ้มตุ้มจังหวะนี้ เมนแล้วเข้าไปทำอะไรไม่รู้ เอ้ย ตอนนี้เราไม่กลัวฝั่งตรงข้ามนะครับ skill ไอ้สกอร์เราอยู่ที่หกสองสิบยกหนึ่งที ดูด กันเพื่อนดีกว่าจังหวะนี้ แล้วก็ตายไปโอเค ตุ้มแล้วก็อือหือจะตายเอา รอดไหม ไม่รอดโอเค <laughs> จริงๆไม่รอดนะครับกะจะ ulti เพื่อยกให้ ศัตรูลอยนะเพื่อทำจังหวะให้เพื่อนนิดนึงนะแต่ ไม่ทัน ศัตรูเฝ้าดักนะครับ พินด้าเข้าไปแบบนี้ก็โอเคเก็บเทลมาได้ ยังไงล่ะ เอ๊ะ ตุ้มตุ้มแล้วก็โยกจังหวะนี้น่าจะหนีได้โอเคกดล้างแล้วหนีมา เพื่อนสอนครับ ตุ้ม ตูดแล้วก็ต่อยมาโอเค <laughs> เพื่อนงงนะครับทำอะไรปะ แล้วกลับบ้านนะครับเอ้ยเลือดรู้สึกว่าเลือดรีนะครับ ที่ไม่ต้องกลับนะครับเลือดรีแล้ว ตอนนี้เกมก็สูสีนะครับยี่สิบหกต่อยี่สิบห้านะครับ ป้อมบน เอ้ย carry carry ใจเย็น carry เราค่อนข้างเดิน เร็วคนจังหวะนี้กดโจมตีนะแล้วก็พุ่งหนึ่งแล้วก็ ulti ลัดหน้านะครับ ยกตุ้มโอเคได้ไหม เพื่อนมาช้านิดนึง แต่ก็ยังไงแต่ก็ได้อยู่นะครับ ได้ไหมป้อมนี้ เอ้ยกด skill สองแล้วก็ skill หนึ่งพุ่ง ยังไงรอดไหมไม่รอด <laughs> เมื่อกี้ไม่รอดนะ skill สองไม่มานะถ้า skill สองมาทันน่าจะได้นะ ตายไหม ไม่ตายนะครับ ตอนนี้ Dark Slayer เกิดนะครับเดี๋ยวเราไปคุม Dark ดูนะครับไม่รู้เพื่อนจะมาหรือเปล่านะ ต้องลองไปดูนะครับ นี่ศัตรูมานะครับ อืม ศัตรูมา Dark นะครับจังหวะนี้ วิ่งใส่อย่างเดียวนะตอนนี้ไม่ได้กลัวอะไรนะครับ ยังไงล่ะฮะ ulti ลัดหน้าเลยจังหวะนี้แล้วก็ flicker ยกนะครับ ศัตรูเยอะไป เพื่อนเรามาไม่ทันนะครับเพื่อนเราตี Dark อยู่นะครับเราจะล่อมานะ เราก็ทำหน้าที่กัน Dark ให้เพื่อนโอเค ขู่ศัตรูนะเพื่อไม่ให้ศัตรูมาเข้าใกล้ พื้นที่ที่เพื่อนเราเอา Dark นะครับ ตอนนี้ป้อมศัตรูก็แตกไปหนึ่งข้างนะเหลืออีกสองข้างนะ แต่ป้อมเรายังอยู่ครบสามทางนะ ป้อมนี้น่าจะได้นะป้อมกลาง โอเคได้นะครับ ยกหนึ่งที อืมสไลด์ออกมาโอเค แพนด้าเข้าไปแบบนี้ก็อืมตีป้อมหน่อยตีป้อมหน่อยเพื่อน ทำไมมันป้อมไม่แตกวะอันติเลยแล้วกันจังหวะนี้ โอเคขอเคลียร์คลิปก่อน กดล้างให้เพื่อนนะแล้วก็ได้ อืมได้ของมานะเป็นของฟื้นฟูเลือดนะครับ แล้วก็ โยกหนึ่งทีโอเคยังไงตายไหม ตายนะครับจังหวะนี้แล้วก็ตีอือศัตรูยังไม่ตาย แต่เราโดนป้อมตีอยู่ แล้วก็อื้อเบ่งพลังไม่โดนได้ไงวะ เพื่อนตีให้หน่อยโอ้ตายไป โอเค ศัตรูตายห้าตัวนะครับ ทีมเราเหลือหนึ่งตัวนะครับซึ่งเป็นเมดนะซึ่ง ตีป้อมไม่น่าจะได้นะตัวนี้ <laughs> เคลียร์คลิปเพื่อน คลิปเรากำลังจะมานะคลิปใหญ่นะครับ ศัตรูเกิดหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เพื่อนเราตายไหมเพื่อนเราไม่ตายนะครับ คลิปยังไงมันม่วงมันม่วงโอเค เอ็ม วี พี เป็นของมันม่วงนะครับจังหวะนี้ สำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็สามารถกดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ได้นะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เพิ่งผ่านทางเข้ามานะครับยังไงก็ขอฝากตัวด้วยแล้วกันนะครับโอเค สำหรับ Toro ROV วันนี้ก็ จบไว้ประมาณนี้นะเป็นฝันร้ายของ carry นะซึ่ง Toro ปรับมาใหม่ค่อนข้างเล่นสนุกสบายนะโอเคยังไงก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ